Wow.
สวัสดีค่ะ มาแล้วนะจ๊ะกับงานลูกไม้ลายดาวแสนสวยนะคะ เป็นลายดาววิบวับนะคะ เนื้อผ้านะคะของเออชนิดนี้ค่ะ เป็นงานลูกไม้มุ้งปักลายนะคะ ลายดาวปักเลื่อมปัก glitter วิ้งวิ้งแบบนี้เลยจ้า งานตัวนี้นะคะ เป็นงานมุ้งนิ่ม น่ารักสดใส หน้ากว้างอยู่ที่ หกสิบ นิ้วค่ะลูกค้า มีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะคะ เช่น มุ้งสีขาว มุ้งสีครีมนะคะ มุ้งสีดำ และมุ้งสีกรมท่าค่ะ ราคาปลีกนะคะ อยู่ที่หลาละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ส่วนราคาส่งนะคะ เพียงร้อยเดียวเท่านั้นค่ะ สั่งซื้อครบ สิบ หลาได้ราคาส่ง สามารถค้าสีได้นะคะ หากสนใจนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ ไลน์ Official นะคะ แอดนะคะ INTERTEX FABRIC ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ หรือทัก inbox ในเพจเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ เรามี YouTube นะคะ ชื่อว่า INTERTEX FABRIC นะคะ เราเป็นร้านผ้าลูกไม้แฟชั่นนะคะ ผู้นำเทรนนะคะ ไม่ควรพลาดเลย โอเคค่ะ วันนี้มาแนะนำผ้าคร่าวๆเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบาย